เอาค่อยๆลงไปนะครับ ทางลงห้างเซ็นทรัลเวิลด์เห็นไหมจะมีลูกศร
ใช่แล้วก็ขับชิดเลยเนาะ
บังคับให้เราไปทางขวาใช่
โอ้ย
อ่าค่อยนะครับอ่ากดเบรกนิดนึงหมุนหมุนระวังกรวยด้วยนี่ตรงนี้จ้า
ไปตรงไหนเนี่ย อ๋อ ตรงนี้
เราต้องเราต้องกดไหมอ่ะคืนก่อนนี่นี่เห็นไหม
ได้เห็นค่ะหนูเห็นค่ะหนู
ช้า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 อ่ะแตะสัมผัสหน่อยถึงไหมเอ่ยมือถึงไหม
ไม่ถึงอ่ะ
ถึงไหมเอาเอื้อมหน่อย ไม่ถึงอีก
ไม่ถึงอ่ะครูทำไงอ่ะ
ปลดปลดปลดนี่ปลดนี่
กดแล้วทำไงอ่ะ
อ่ะเอื้อมเอื้อมตัวไปเอื้อมเอื้อมไปอีก ได้ไหมเปิดไม่ได้ก็เปิดประตูลง
ครูไม่ได้ ตรงไหนอะครู
ตรงนั้นแหละตรงที่สัมผัสนั่นแหละ
อายจัง
<laughs> ไม่เป็นไร
แล้วยังไงต่อครู
ดูลูกศร โอเคปล่อยเบรกครับเห็นไหมลูกศรไปทางนี้ก็ได้ตรงก็ได้ไปตรงดีกว่าไปตรงดีกว่า <laughs> เดี๋ยว อ๋อเบรกมือเบรกมือเมื่อกี้ไม่เป็นไร
ตัวสั้นนะหนูตัวสั้นนะหนูตัวสั้น
<laughs> เบรกมือต้องเมื่อกี้ผมดึงให้อยู่
ใช่ใช่มัน
<laughs> มันจะร้องมันจะร้องเออ
ฝืดฝืดเนาะ อ่า
อ่ะไปไหนตามเขาไหม
ตามดีกว่า
ตามเขานี่ดูลูกศรก็ได้เห็นไหมลูกศรที่พื้น
ใช่
อ่ะไปครับ เนี่ยคุณเห็นหมายเลขสองไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยว่างสองคัน
โอเค
แต่ไม่รู้ว่าตรงไหนเราต้องวนดู สีเขียว
นี่ไหมนี่ไหม
ดูที่สีเขียวนี่ได้ไหม เดี๋ยวก่อน อ่ะไม่ได้
ไม่ได
เขามีแต่สีมีสีเขียวอ๋อช่องนั้นเขาเว้น
้
เราต้องดูตรงสีเขียวเห็นไหมสีแดงคือไม่ได้
ค่ะ
สีเขียวคือได้แต่ว่าเราต้องวนหา เราต้องวนหาไฟสีเขียว
โอ
ถ้าไม่อยาก้วนก็ขึ้นชั้นต่อไปนี่แถวนี้ให้มาฟูลแล้วเต็มแล้ว
ได้เดี๋ยว relax relax ก่อน
อ่ะดูคันนี้ก่อนดีคันนี้ก็เปิดฉุกเฉินอยู่ ไม่รู้เขาจะยังไงดูเขาก่อน หรือเขารอกันนั้นเนี่ยใส่เขารอคันที่เปิดไฟแล้วมั้ง
อ๋อ
อ่า เขามาก่อนก็ได้สิทธิ์ก่อน เนี่ยระหว่างนี้คุณก็มองเห็นไหม มีสีเขียวตรงไหนไหม ไม่มีใช่ไหม แดงหมดเลยใช่ไหม
อืมใช่
อ่าถ้าไม่อยาก วนเนี่ยพอนิดนึงคุณดูดิเห็นไหมพอสีนี่คุณดูรถที่เขาออกเห็นไหมพอเขาออกปุ๊บจากเดิมสีแดงเป็นสีเขียวทันทีเลย
ค่ะ โอเค
จะเหมือนกับมีเซ็นเซอร์ยิงลงมาว่าพื้นที่ตรงนั้นน่ะว่างแล้ว อ่าเราก็วนหาใหม่
ทางลงบี
อ่าลงไปก็ได้ครับอ่าเรามาตรงทางลงแล้ว เดี๋ยวข้างล่างจะมีที่ให้ฝึก
อ่า
ถอยจอดเข้าซอง เบรกนิดนึง เบรกนิดนะครับตรงนี้กระแทกแรงหน่อยนะเบาๆ มันชันมากปุ๊บเห็นไหมถ้ามาเร็วๆนี่รถกระเทือนเลย
ค่ะ
รถเราก็จะเสียหายง่าย เอาอันนี้ห้ามเลี้ยวเห็นไหมห้ามเลี้ยวซ้าย
ค่ะ
ดูตรงนู้น ลูกศรนี้เลี้ยวเลี้ยวตรงนี้ได้เลย ค่อยๆแล้วก็ไปวน ถ้าเราไม่อยากหาข้างหน้าเราก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อกี้นี้ นี่ที่จอดรถขวามือนะเลี้ยวขวาดูรถทางซ้ายด้วย
ค่ะ
โอเคเลี้ยวขวาได้
อ๋อนั่นไงเขียวๆนั่นไง
อ่ะเขียวๆได้เนี่ยเออนี่เขียวนี่ไหม
ไง อ่า
อ่าเบรกนิดนึงก่อน
โอเค
เบรกนิดก่อนโอเคนะช้าๆนะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะอธิบายนิดนิดนึงเดี๋ยวผมขอเอากระจกลง
ดีนะไม่มีคนข้างหลัง
นะตาม ตามคลิปที่ผม
ค่ะ
สอนวิธีการถอยเข้าซองนะรถคันสีเทานี่คือคันที่หนึ่ง
ค่ะ
ช่องที่เราจะถอยคือช่องที่สองก็คือเราเป็นคันที่สองนะ
ค่ะ
ให้หัวไหล่ซ้ายของเรานะไปอยู่ตรงป้ายทะเบียนของรถคันที่สามคือคัน ฮอนด้าคันนั้นเลย
ค่ะ
สีดำๆนะโอเคครับอ่ะปล่อยรถไหลนะให้ให้ข้างรถด้านซ้าย
ห่างเท่าไหร่
แป๊บหนึ่งขอโทษที พื้นที่ตรงนี้จะค่อนข้างกว้างเลยพื้นที่ส่วนกลางตรงนี้
ค่ะ
เราห่างเมตรหนึ่งเราห่างสองเมตรก็ยังได้เพราะพื้นที่ส่วนกลางนี่กว้าง
โอเค
แต่ถ้าพื้นที่แคบนะ
อ่า
ต้องให้ตัวรถด้านซ้ายของเราเนี่ยห่างประมาณเมตรหนึ่งหรือแปดสิบเซนหรือเจ็ดสิบเซนอยู่ที่พื้นที่ตรงกลางกว้างหรือแคบอ่ะสมมติตอนนี้โอ้ห่างเยอะเลยห่างประมาณสองเมตรเลยก็ไม่เป็นไร
โอเค อ่า
เดี๋ยวนะขึ้นไปนิดนึงครับ
อ่า
อ่าโดยประมาณนะอยู่กลางรถเขาอ่าอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอเคสวยเลยสวยเลยนี่ไงถ้าถ้าของคุณนรินทร์ไม่เห็นป้ายทะเบียนไม่เห็นโลโก้เขา
อ่า กลางรถเลยใช่ไหม อ่า
ก็อยู่ตรงกลางรถเขาเลยตรงดูตรงฝากระโปรง
โอเค
โอเคได้แล้วนะอ่ะเทคนิคของผมหยุดก่อนนะยังไม่เปลี่ยนเกียร์ครับเป็นเกียร์ดีอยู่นะอ่ะหมุนขวาสุดพวงมาลัยเลย
ค่ะ อ่า
สุดเลยนะขอโทษทีนะสุดประมาณเท่าไหร่อ่ะสุดประมาณ
ค่ะ
คันนี้สุดไม่ถึงรอบครึ่ง แค่หนึ่งรอบกับอีกหนึ่งส่วนสี่แค่นั้นเอง
ค่ะ โอเค
แต่เมื่อใดที่คุณนรินทร์หมุนสุดนะสุดนี้นะอย่าไปล้างขอโทษเนี่ยขอขออนุญาตเปิดไฟ
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรเปิดเปิดเปิดอันนี้ได้
เฮ้ยขอโทษที ไม่เป็นไรปิดปิดดีกว่าผมขอโทษทีผมเปิดผิด
อ่า
เราจะกดปิดยังไงเอ่ย <laughs> ไปเปิดเขาเรียกว่าอะไรนะตรงนี้ซันอะไรนะ
ฉันรู้
ซันรูฟอ่าขอโทษทีครับเปิดผิด
อ่า
<laughs>
โอเค
โอเคนะผมจะเปิดไฟนี้นะโอเค
ค่ะ
นี่คือหักสุดนะถ้าหักสุดแล้วเนี่ยมาพอสุดแล้วเครื่องยนต์มันจะทำงานหนักเอาคุณคุณนรินทร์ลองจับดูตรงหักสุด
ค่ะ ค่ะ
เห็นปะเครื่องยนต์จะทำงานหนักเพราะนั้นเมื่อใดที่เราหักสุดเราคลายนิดนึง
อ่าอ่าใช่ใช่ อ่าโอเค
ไม่งั้นระบบพวงมาลัยระบบช่วงล่างจะเสียเร็วระบบบังคับเลี้ยวจะเสียเร็วนะโอเคมองกระจกขวามีใครไหมครับ
โอเค ไม่มี
ปล่อยรถไหลช้าๆมองข้างหน้าด้วยปล่อยรถไหลนะเข้าเกียร์ดีอยู่นะไหมเข้าเกียร์ดีอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ่าโอเคมือจับพวงมาลัย
อ่า
มองข้างหน้านะแล้วก็มองมองข้างหน้าอย่าให้หน้ารถเราไปชนรถฝั่งตรงข้ามสลับมองกระจกซ้ายขึ้นไปครับ
โอเค
ขึ้นเบรกให้เห็นช่องขึ้นเบรกอีกครับให้เห็นช่องขึ้นเบรกครับให้ท้ายรถเราอยู่ตรงกลางช่องขึ้นเบรก
ให้มองอะไร
อีกครับข้างหน้ายังได้อยู่นะ อ่ะพอเห็นแล้วหยุดอ่ะเดี๋ยวคุณนรินทร์ปรับกระจกซ้ายให้ต่ำลงนิดนึง หมุนไปทาง L นะแล้วกดลูกศรชี้ลง
มันไม่เห็น
ขอโทษที
ไม่เห็นเลย ไฟมันจะมืดๆอ่าโอเค
อ่าโอเคนะเดี๋ยวคุณดูดิเห็นไหม
ค่ะ โอเค
คุณคุณตอนนี้ไม่มีรถข้างหลังนะ
ค่ะ ค่ะ
คุณนรินทร์เห็นไหมเห็นไฟ หน้ารถเขาไหมที่ติดกับช่อง
ค่ะ
แล้วคุณจะเห็น กันชนล่างเขาไหม
ค่ะ
กันชนล่างเนี่ยเขาจะยื่นออกมามากกว่า ไฟ
โอเค
เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ปรับเนี่ยท้ายรถเนี่ยอาจจะไปใกล้กันชนมาก
โอเค
นะครับเราจะยึดจากไฟเขาอย่างเดียวไม่ได้เพราะไฟเขาไม่ได้ยื่นล้ำออกมาเหมือนกับกันชนโอเคนะโอเคขึ้นกลับครับให้ล้อตรงขึ้นกลับ
โอเคค่ะ อ่ะอันนี้ได้แล้วใช่ไหมให้มันตรงโอเค
อ่ะขึ้นกลับได้แล้วได้ขึ้นกลับครับหมุน อีกรอบนึงโอเคครับเข้าเกียร์ถอยหลังเลย
อ่า
อ่าครับโอเคนะตอนนี้มองข้างหลังหน่อยนึงมีใครไหม
ค่ะ ไม่มี
นี่อันนี้พอเข้าเกียร์ถอยหลังจะมีกล้องแต่ไม่อยากให้ฝึกมองกล้องอ่ะมองตรงนี้ก่อนอ่ะปล่อยรถไหลนะ
ค่ะ ค่ะ
พอท้ายรถเริ่มใกล้ๆช่องแล้วช้าๆช้าๆพอท้ายรถเริ่มใกล้ๆช่องนะคุณหมุนหมุนซ้ายเป็นสักหนึ่งรอบก่อน
อืม
อ่าหนึ่งรอบนะอ่ะปล่อยรถไหลต่อ
ค่ะ
เห็นไหมให้ท้ายรถเราชิดมาทางด้านซ้าย
ค่ะ
ถอยด้านไหนมองด้านนั้นถอยด้านซ้ายมองด้านซ้ายนะและชิดซ้ายก่อนเอาซ้ายไม่ชนแล้วคุณนรินทร์มองขวา
ค่ะ ค่ะ อันนี้ไม่ชนแล้วเหรอคะ
ไม่ชนแล้วนี่ไงเห็นไหม
อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เห็นไหม นี่ไงเห็นไหมไม่ชน
แค่นี้เราไม่ต้องกลัวใช่ไหม
ไม่ต้องกลัวแล้วเพราะไม่ชนแล้วโอเคนะถือว่าไม่ชนเอามองขวาครับ
โอเค ทางขวา
เดี๋ยวคุณคุณเอากระจกขวาลงนิดนึงไม่ไม่ไม่ขอโทษทีอ่ะตรงเนี้ย
อ่าโอเค
อ่าโอเคปล่อยรถไหลเห็นไหม
ค่ะ
เห็นเห็นท้ายรถของเก๋งคันนั้นยังคันขวามือไม่ชนนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องระวังเสาด้วยเห็นเสาปูนนะ
เห็นแล้วค่ะ ค่ะ เห็นค่ะ
ใช่แต่เสาปูนเนี่ยจะอยู่ ด้านบนใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้เราพ้นเสาปูนไหมยัง
พ้นแล้วค่ะ
พ้นท้ายรถแล้วใช่ไหมอ่ะไม่มองแล้วไม่มองแล้วอ่าคราวนี้มองซ้ายขวาสลับกันซ้ายทีขวาที
อ่าโอเค
อ่าปล่อยรถไหลก่อนถอยต่อจนกว่ารถจะตรงถอยอีก อ่าตรงแล้วหยุด อ่าคืนกลับ
อ่าค่ะ
อ่าคุณนรินทร์ถอยหลังต่อนะค่อยๆไม่มีไม่มี รถอยู่ข้างหลังนะโอเค
ค่ะ
อ่าพอแค่นี้ก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปลี่ยนเกียร์นะ
ค่ะ
คุณนรินทร์จะเห็นเลยว่า เห็นไหม รถของเราชิดมาทางด้านไหน
ค่ะ ด้านซ้าย
ถูกเพราะนั้นถ้าจะให้รถอยู่ตรงกลางนะ
ค่ะ
แนวเส้นแดงเหลืองเขียวเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยจะต้องอยู่ระหว่างเส้นสีขาว
ค่ะ
ด้านซ้ายกับด้านขวา
โอเค
ตอนนี้รถชิดมาด้านไหนเอ่ย
ด้านซ้าย
ผมเปิดประตูจะเห็นเลยว่า อ่าเดี๋ยวปลดล็อกประตูผมที นี่เห็นไหมรถเราชิดเส้นสีขาวด้านซ้ายนี่เลย
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะฝึกวิธีแก้กันนะอ่าตอนนี้เหยียบเบรกเข้าเกียร์ดี
ค่ะ
อ่ะตอนนี้รถชิดไหนเอ่ย
ชิดซ้าย
หมุนขวาไปก่อนหนึ่งรอบ หนึ่งรอบนะโอเคปล่อยรถไหลช้าๆให้หน้ารถเฉียงมา ระวังเสาปูนด้วยนะ
ค่ะ
อีกนิดนึง อ่ะพอหยุดอ่ะแล้วก็คืนกลับ พอคืนกลับเสร็จปุ๊บ หน้ารถเอียงไหนเอ่ย
เอียงขวา
เอียงขวานะครับเมื่อกี้เราเราหมุนขวาใช่ไหม
ค่ะ
หนึ่งรอบแล้วปล่อยรถไหลเนี่ยคือโดยประมาณนะให้ข้างรถด้านขวาของเราเนี่ยถ้าคุณนรินทร์มองไม่เห็นฝากระโปรงนะคุณมองมุมตรงเนี้ยมุมด้านล่างเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าคาน A ด้านขวานะ
ค่ะ
มุมด้านล่างเนี่ยให้มันอยู่แนวของเส้นสีขาวฝั่งตรงข้าม
โอเค
พอเส้นสีขาวฝั่งตรงข้ามทั้งด้านขวากับด้านซ้ายเนี่ย เป็นแนวเดียวกับเส้นสีขาวด้านหลัง
โอเค
โอเคนะโอเคเมื่อกี้เราหมุนขวาหน้ารถเอียงขวาใช่ไหมเข้าเกียร์ดีต่อนะเราหมุนซ้ายหนึ่งรอบ
ค่ะ ค่ะ อ่า
โอเคนะ
สอง
นี่ต้องหมุนด้านนี้อ่าเมื่อกี้เราเกินเกินไปนะโอเคอันนี้เอาแล้วปล่อยรถไหลให้หน้ารถตรง
อ่าสอง ค่ะ
อ่าอีก อีก อีกตรงยางตรงแล้วหยุดอ่าแล้วก็เมื่อกี้หมุนซ้ายคืนขวากลับ
อืม
ไม่ใช่หักหนึ่งรอบต้องคืนแค่หนึ่งรอบ
อ่า
นี่ต้องแค่นี้อ่าเข้าเกียร์ถอยหลังครับ อ่าปล่อยรถไหลนะครับตอนนี้เริ่มเข้าช่องมาแล้วนะปล่อยรถไหลครับ อ่าโอเคช้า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  โอเคนี่แป๊บหนึ่งสีเขียวคือปลอดภัย
ค่ะ
สีเหลืองคือระวังสีแดงคืออันตราย
ไม่ใช่เอาแดงมาใส่ตรงนี้ใช่ไหม
เอาแดงเนี่ยใกล้ๆกับสีขาวได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดูหน้ารถเราอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อย่าให้หน้ารถเรานะ ล้ำเลยออกไปจากแนวเสาล้ำเลยออกไปจากแนวรถข้างๆถ้าไม่ล้ำเลยก็ถือว่าใช้ได้แล้วอ่ะตอนนี้เราถอยนิดนึงได้
ค่ะ
อีกอีก อีกนิดนึง อ่ะพอ บางคนบอกงี้ว่า ให้กระจกเราตรงกับกระจกเขาได้ไหม
อ่า
ไม่ได้เพราะความยาวของรถเท่ากันไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่เท่ากันนะโอเคเข้าเกียร์ N ครับแล้วดึงเบรกมือไว้ N N R ดึงเบรกมืออ่ะเดี๋ยวเราลงไปดูกันครับว่าใช้ได้ไหมเดี๋ยวผมจะแนะนำ ด้านท้ายรถด้วย มองเห็นไหม นี่ท้ายรถเราก็จะไม่มาใกล้เส้นขาวฝั่งนู้นเหมือนกันท้ายรถเขาก็จะไม่มาใกล้เส้นขาว
ค่ะ
เพราะถ้ามาใกล้เกินไปอย่างเช่นรถคันดำนู้นเห็นไหม ท้ายรถเนี่ยมาใกล้เลยใกล้เส้นขาวมากเลยอีกฝั่งหนึ่งต่างคนต่างเข้ามาใกล้เนี่ยจะชนกันได้นะครับไม่จำเป็นต้องให้ท้ายรถเข้ามาใกล้หรืออย่างรถของคุณนะรถ เล็กอยู่แล้วนะครับช่วงสั้นอยู่แล้วจะยิ่งง่ายเลยเอามาดูข้างหน้านิดนึงหน้ารถเราเลยหน้าหน้ารถเข้าไหม
ค่ะ
เห็นไหมหน้ารถก็ไม่เลยหน้ารถเขาด้วยเห็นไหม ปกติแล้วเนี่ยเขาจะไม่ให้เลยนะแนวเส้นสีขาวตรงนี้เนี่ยเขาจะไม่ให้เลย
ค่ะ
นะครับเห็นไหมตัวอย่างรถของคุณ ช่วงสั้นก็จะง่ายหน่อย นะครับหลบมาข้างในหน่อยก็ดีไม่ให้ยื่นออกไปเยอะเพราะรถผ่านไปผ่านมาจะเยอะห้างบางห้างเนี่ยเขาให้จอดซ้อนคันได้ด้วยนะ
โอเค
ถ้าจอดซ้อนคันได้เนี่ยนะครับก็จะอันตรายถ้าหน้ารถเรายื่นมาเยอะนะโอเคนี่ถือว่าใช้ได้แล้ว อ่าเดี๋ยวเราจะขับออก
ครูเพราะว่าเพราะอะไรถึงซ้ายถึงเวลาเราถอยซ้ายมันแคบขวามันแคบเพราะการตั้งวงเหรอ
เราอาจจะ เราไม่ใช่เราอาจจะหักซ้ายมากไปนิดนึง หักมากไปรถเลยก็เลยชิดมาทางซ้ายมากไปหน่อยนึงนะครับ
อ๋อ ค่ะ
โอเคนะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราจะออกไปทางด้านซ้ายใช่ไหม เหตุผลเพราะอะไรเพราะเมื่อกี้เรามาจากด้านไหนครับ ด้านขวาใช่ไหมดูจากลูกศรที่พื้นได้เลย
เรื่องขวา ค่ะ
นั้นเราจะเลี้ยวขวาออกไปได้ไหมครับ
ไม่ได้
นั่นเราต้องเลี้ยวในออก
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายออกนะเอาวิธีการออกปล่อยรถไหลไปตรงๆก่อน
อ๋ออันนี้ออกไม่ได้
อ่าปล่อยรถไหลไปตรงๆก่อนนะให้กระจกมองข้างด้านซ้ายเราช้าๆอยู่ตรงกับไฟหน้าครับยังไม่ตรง
ค่ะ
อีกนิดนึง พอนี่ตรงคืออย่างนี้นี่อย่างนี้คือตรง
ค่ะ
นะแต่ถ้าตำแหน่งของคุณ
โอเค
อาจจะดูเหมือนเลย
ค่ะ
นะแต่ความหมายของผมคือนี้พอตรงเสร็จปุ๊บมองขวาอีกนิดนึง
ค่ะ
มีใครมาไหมมีมาคันอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะเขาเลี้ยวแล้วใช่ไหมโอเคปล่อยรถไหลแล้วก็หมุนซ้ายสุดเลย
อืมของไว้ไหน
หมุนเลยโอเคครับดูกระจกด้วยชนเข้ามา
ไม่ชน
โอเคนี่ก็คือการขับออกนะครับในกรณีของการถอยหลังเข้าซองทางด้านซ้ายนะครับยังไงเพื่อนๆมือใหม่เห็นคลิปนี้ลองไปทำดูได้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ